สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของ preview บอลคู่ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมถือว่าใหญ่ไหมใหญ่เลยครับ สเปอร์เจอกับลิเวอร์พูลมันจะไม่มันจะเป็นบอลเล็กได้ไงอ่ะ เอ่อทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมนกป่วยมากเลยนะ นักเตะในทีมสองทั้งสองทีมเนี่ย เจ็บมากมายเจ็บกันระนาวเลย ลิเวอร์พูลสเปอร์มีไม่มีนักเตะที่ คือทั้งสองทีมที่เจอกันในแมตช์เนี้ยเป็นทีมที่ เขาเรียกว่าอะไรวะมันอึดอัดอะนะทั้งแฟนทั้งสองทีมมันอึดอัดแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหทีมแม่งกูได้แค่นี้จริงๆเอาสเปอร์เนี่ยขาดซนฮึงมินที่เบ้าเบ้าตาแตกไปเมื่อนัดล่าสุด ลิเวอร์พูลเนี่ยตัวก็บาดเจ็บกระท่อนกระแท่นมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนถึงปัจจุบัน และสองทีมกำลังจะเจอกัน เฮ้ย ใครแพ้เนี่ยบอกเลยว่า วิกฤต วิกฤตอย่างไรครับสเปอร์ก็มีข่าวว่าคอนเต้ไม่ควรจะอยู่แล้วมั้งทำบอลอย่างนี้ไม่สนุกเลยเจอเก้นคล็อปป์โดนวิกฤตว่าอะไรครับ เจ็ดปีแล้วนะกับลิเวอร์พูลเนี่ยถึงเวลาแล้วมั้งที่ต้องแยกย้าย บางทีแฟนบอลก็ใจร้ายไปหน่อยนะ จริงๆไม่ใช่แฟนบอลหรอกครับเป็นเรื่องของสื่อมวลชนเป็นเรื่องของนักข่าวที่ออกมาพูดว่า เจอเก้นคล็อปป์ไม่ควรทำทีมต่อแล้วทั้งๆที่ว่าเจอเก้นคล็อปป์ก็ออกมาบอกแล้วนะว่าขอโทษด้วย ที่สถานการณ์เป็นแบบนี้เขาไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนี้เลยครับแต่นักเตะมันเจ็บเยอะจริงๆทางด้านสเปอร์ก็เหมือนกันก็เจ็บเยอะจนแบบ โอ้โหนี่มันสองทีมนี่มันสองทีมที่แม่งจองพื้นที่ของโรงพยาบาลไว้หมดแล้ว อืม อ้าวต้องเจอกันในวันอาทิตย์นี้ใครชนะก็ รอดไปอีกแบบหนึ่งรอดไปในรอดไปในปากของสื่อมวลชนเนี่ย ตอนนี้รอดไปในในการเป็นทีมไหมไม่รู้เพราะว่าลิเวอร์พูลก็ยอมแพ้แล้วในพรีเมียร์ลีกสเปอร์ก็ยอมแพ้แล้วเหมือนกัน คอนเต้อาจจะไม่ได้บอกนะว่ายอมแพ้แต่มัน ทีมมันแพ้แล้วอ่ะทีมมันไปไม่ได้แล้วทีมมันไปได้แค่ระดับกลางตารางแล้วอ่ะ ตอนนี้นิวคาสเซิลยังดีสักกว่าอีกครับ เอางี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงจากเว็บไซต์ของ WhoScored เนาะโยริส หลังสามอ่าสเปอร์นะโยริสนะหลังสามเดวี่ลองเล่ไดเออร์ กองกลางสามตัวก็มีเบนทันคูบิเซม่า แล้วก็ปีแอร์ไฮเบิร์ก เออเออพูดเรื่องไฮเบิร์กนิดนึง ชื่อของไฮเบิร์กเนี่ยนะ เวลาเราคุยกันในเรื่องของเกมฟุตบอลเนี่ย มันมันเขาเรียกว่าอะไรชื่อของนักฟุตบอลเนี่ย ไม่จำเป็นต้องอ่านให้ถูกทุกครั้งหรอกอ่านให้เขาให้เข้าใจก็เพราะว่าคนนี้เป็นใคร ยุคสมัยหนึ่งอะครับเอริกกันโตนาก็อ่านว่าคันโตนาได้นะ พอมันเริ่มนักบอลนักข่าวเริ่มฉลาดขึ้นบอกเฮ้ยกองโต้อ่ะเขาไม่เรียกกันโตนาเรียกว่ากองโต้ ทำไมทุกวันนี้ไม่มีไม่มีใครเรียกว่า คันเต้อ่ะ เพราะเรียกกองเต้แล้วไง รู้จักภาษาหมดแล้ว มัน <laughs> ประมาณนี้อ่ะวิงแบ็กซ้ายคือเปริสิตแบ็กขวาเป็นเซติยองเฮ้ยจะใช้เซติยองเลยเหรอเอาวิงแบ็กฝั่งซ้ายมาเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาเลยเหรอกองหน้าคู่เป็นแฮร์รี่เคนกับลูคัสมูล่าครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลโกก็เป็นเหมือนเดิมครับอาริซอน คู่เซนเตอร์ก็เป็นโกนาเต้ที่ทำผลงานได้ดี คู่กับฟานไดแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็กซ้ายโรเบิร์ตสันกองกลางสามตัวเป็นฟาเบนโยเอ่อติเอโกแล้วก็ เฮนเดอร์สันกองหน้าสามตัวเป็นซาร่าแล้วก็ดาวินนูเยสแล้วก็เฟอร์มิโนแต่เฟอร์มิโนเนี่ยจะได้รับได้รับบทบาทเป็น หน้าต่ำ diamond diamond นี่ไม่ได้เห็นมานานนะถ้าคล็อปเลือกใช้ก็ถือว่า เก่าพอสมควรเพราะว่าเฟอร์มิโนเล่นในบทบาทที่เหมือนกับ playmaker บทบาทคือหมายเลขสิบเลยทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วเกมจะออกมาไงเราก็ไม่รู้มันเป็นมันนี่นี่คือ preview ไหมครับถ้าใช่ก็ ถ้าใครเห็นด้วยในในบทบาทนี้ ก็คุยกัน เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าหลังเกมเนี่ยใครจะชนะใครจะแพ้ ซึ่งว่าถ้าใครแพ้เนี่ยบอกเลยว่า เก้าอี้สั่นคลอนแน่นอนสำหรับ ผู้จัดการทีมทางคอนเต้และก็ทางเจอร์เกนคล็อป ฟุตบอลสมัยนี้มันเร็วอะอะไรก็เกิดขึ้นง่าย แล้วพบกันใหม่นะคิดยังไงคิดเห็นอย่างไรเข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับช่องเราสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ